ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ มาเปิดประเด็นข่าวช่วงเช้าวันนี้กันหน่อยครับหลังจากที่ทางด้านวิดมานได้ออกจากทางด้านบีจีครับทางด้านการท่าเรือครับก็ยังไม่คิดที่จะทาบทามทางด้านโอริโอวิดมานและยังไร้แผนที่จะหากุนซือใหม่เข้ามาแทนโค้ชสารวุฒิตีพันธ์เลยครับโดยหลังจากก่อนหน้านี้ครับทางด้านโค้ชดุงดุสิตเจริญแสนครับได้ตัดสินใจไขก๊อกลาออกจากการท่าเรือครับและได้ไปคุมทางด้านกลับไปทำงานอย่างทีมเก่าอย่างทางด้านบีจีปทุมยูไนเต็ดอีกครั้งแทนที่ของทางด้านโอริโอวิดมานและหลังจากนั้นครับทางด้านวิดมานครับก็ได้แยกทางกับทางด้านบีเจครับโดยที่จะมารับตำแหน่งผอ.สโมสรเลยครับและมีการคาดการณ์กันอีกว่าทางด้านวิดมานอาจจะมีการสลับขั้วไปเป็นกุนซือใหญ่ให้กับการท่าเรือซีหรือไม่นั้นครับซึ่งขณะนี้ทางด้านวิดมานเองก็ยังอยู่ในประเทศไทยครับและยังไม่ได้เดินทางกลับไปที่บ้านเกิดอย่างออสเตรเลียแต่อย่างใดเลยครับโดยที่นัดล่าสุดครับก็มีรายงานมาจากแหล่งข่าวในทีมดังแห่งถิ่นคลองเตยมาว่าครับว่าทางด้านมาดามแป้งนวลพรำรับซ้ำประธานสโมสรไม่มีแนวคิดที่จะใช้บริการของทางด้านวิดมานให้มาเป็นกุนซือใหญ่อย่างแน่นอนครับโดยขณะนี้ทีมยังคงไว้วางใจโค้ชคุมทัพในฐานะกุนซือรักษาการไปตามเดิมก่อนจบเลกแรกครับและอาจจะมีการเสนอโค้ชใหญ่คนใหม่หรือไม่ก็ให้โค้ชคุมทัพยาวไปก่อนครับสำหรับทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับทางด้านบอร์ดบริหารของทีม True Bangkok United ครับไฟเขียวเลยครับให้ทางด้านโค้ชแบนต๊อตตะวันศรีปานคว้านักเตะเสริมแกร่งให้กับทีมในลีกที่สองเพื่อภารกิจลุ้นแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด มาครองให้ได้เลยครับโดยที่หนักหนึ่งในนักเตะที่ไม่น่าจะพลาดเลยครับในการเสริมทัพแน่ๆน่าจะเป็นทางด้านเชลเชนสุพรรณทองสงที่จะได้แบบมาไม่ต้องควักกระเป๋าซื้อจากทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี ต้นสังกัดขนาดนี้ครับเพราะเจ้าตัวจะหมดสัญญาในสิ้นปีนี้แล้วครับโดยที่นัดก่อนหน้านี้ครับทางด้านโค้ชแบนครับได้ออกมาเปิดใจว่าอยากได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทัพด้วยครับหลังเคยร่วมงานกันอีกครั้งเมื่อทางด้านโค้ชแบนคุมเมืองทองอยู่ครับและที่สำคัญครับทางด้านเจ้าเชนเองครับก็เคยยอมลดค่าเหนื่อยของทางด้านตัวเองลงมาครับเนื่องจากต้องการร่วมงานกับทางด้านโค้ชที่ขอศรัทธาเชื่อมั่นในฝีมือและหวังเพิ่มโปรไฟล์กับตัวเองหากสามารถคว้าได้แชมป์ไทยลีกกับ True Bangkok United เลยครับและสำหรับทางด้านสุพรรณทองสงครับนอกนั้นครับจากการเคยค้าแข่งกับเมืองทองยูไนเต็ดและสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับยังเคยเล่นกับทางด้านอัสสัมชัญยูไนเต็ดสมุทรสงครามและทางด้าน บี ที ยู ดีกรีทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามและชุดใหญ่อีกด้วยเลยครับสำหรับทางด้านเจ้าเชนสุพรรณทองสงครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับทางด้านชลบุรีออกมาเปิดเผยครับว่าเกือบที่จะเสียดาวรุ่งให้กับทีมดังแห่งอีสานเลยครับ โดยที่หน้าทางด้านเจ้านายทางด้านฉัตรมงคล เรืองฆณโรจน์เบ็กซ้ายดาวรุ่งของทางด้านฉลามชลวัย สิบเก้า ปี เกือบไม่ได้อยู่กับทีมในฤดูกาลนี้ครับหลังฝีเท้าโดนใจทีมดังแห่งถิ่นอีสานที่ยื่นข้อเสนอให้กับชลบุรี เอฟ ซี ชนิดที่ใส่ตัวเลขที่จะขายได้เลยครับแต่บอร์ดบริหารของทีมได้ตอบปฏิเสธกลับไปเพราะต้องการเก็บไว้ใช้งานในระยะยาวเลยครับโดยที่น่าสำหรับทางด้านเจ้านายฉัตรมงคล เรืองฆณโรจน์ครับเป็นกลุ่มนักเตะยังบลัดสายเลือดใหม่ผลผลิตอะคาเดมี่ของทางด้านชลบุรีครับเด็กจากรั้วโรงเรียนท่าข้ามครับเกือบจะไม่ได้อยู่กับทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อทีมดังแห่งถิ่นอีสานได้ยื่นข้อเสนอมายังชลบุรีชนิดที่แทบปฏิเสธไม่ได้ครับเพราะให้ชลบุรีบอกตัวเลขได้เลยครับว่าอยากขายเท่าไหร่พร้อมที่จะทุ่มซื้อไปร่วมทัพทันทีครับแต่ทว่าท้ายที่สุดครับทางด้านบอร์ดบริหารของทีมชลบุรีครับได้ตอบปฏิเสธกลับไปครับเพราะต้องการเก็บเจ้านายไว้ใช้ในระยะยาวครับซึ่งนักเตะรายนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าเขาสามารถสอบผ่านการยึดตัวหลักให้กับทีมของชลบุรี เอฟ ซี ได้ครับสำหรับทางด้านเจ้านายฉัตรมงคล เรืองฆณโรจน์เลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับโค้ชองค์ดุสิตเฉลิมแสนกันหน่อยครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้ออกไปยอมรับหลังเกมที่แพ้กับหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งในศึกลิเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดตกค้างที่ผ่านมาเลยครับโดยที่นายโค้ชโอ่งครับได้ออกมายอมรับหลังเกมครับว่าก็เป็นเกมตั้งแต่คุม บี จี มาไม่เคยแพ้ขนาดนี้ครับก็เป็นเรื่องที่ช็อกเหมือนกันจริงๆครึ่งแรกเราทำได้ดีโอเคเลยยอดเยี่ยมและได้ประตูขึ้นนำอีกด้วยเลยครับและพอครึ่งหลังครับเรามาเสียทำให้เราเล่นเกมเกินไปเล่นจนทำให้เกิดความสมดุลในทีมไม่มีเลยทำให้ทีมมีความผิดพลาดทำให้หนองบัวเขาใช้ความผิดพลาดของเรามาโจมตีเราก็ต้องขอชื่นชมด้วยครับว่าเขาทำได้ดีและวันนี้ครับเราผิดพลาดเยอะมากครับอย่างลูกกลางอากาศเราไม่เคยเสียแบบนี้เพราะเรามีสามยักษ์ใหญ่อยู่แล้วครับแต่เราก็มาผิดพลาดจากสองลูกที่เสียก็ยอมรับว่าคงเฟสไปหมดครับแต่ทำยังไงได้จะให้กลับมาผมว่าแค่ปรับเรื่องหัวจิตหัวใจดีกว่าผมว่าเขาเสียง่ายเกินไปทำให้เกมรวนไปเลยและเสียไปถึงสามลูกก็ค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังเลยครับและตรงนี้ครับส่วนตัวผมเป็นโค้ชครับต้องยอมรับทุกอย่างไม่ว่าจะกระแสวิพากษ์วิจารณ์และดราม่าก็รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นหลังเราแพ้ก็ยอมรับทุกอย่างเลยครับและสิ่งที่สำคัญคงต้องกลับไปปรับจูนเรื่องหัวจิตหัวใจกลับมาให้ได้เพราะมีเกมใหญ่กับการท่าเรือ เอฟ ซี รออยู่เอาแค่เรื่องหัวจิตหัวใจและร่างกายกลับมาให้ได้ก่อนเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกลิเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบสี่ ของทางด้าน บี จี จะพบกับทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ณ สนามแพทสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนครับเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเลยครับสำหรับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมเซนจะกลับไปเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับกับทางด้านกุนซือพญาไก่ชนอย่างทางด้านธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับกุนซือของทางด้านหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ครับภูมิใจกับลูกทีมหลังเปิดบ้านชนะแชมป์เก่าอย่างทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่งในศึกลิเวอร์ลีกนัดตกค้างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยครับ โดยที่ขนาดพญาไก่ชนครับเป็นฝ่ายตามหลังแชมป์เก่าไปก่อนในครึ่งแรกครับจากนั้นยิงคืนทีเดียวสามประตูทำให้ปัจจุบันทีมไม่แพ้ใครเลยในลีกเป็นหกนัดติดต่อกันผมรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางตามหลังพื้นที่ท็อปโฟร์เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นแหละครับโดยช่วงนี้ครับทางด้านโค้ชวังครับได้กล่าวหลังจบเกมออกมายอมรับครับว่าผมดีใจและภูมิใจกับนักเตะทุกคนแน่นอนว่าหลายๆคนในเกมแรกของเราได้โชว์ฟอร์มเรื่องทีมเวิร์กไปแล้วครับและสปิริตของทีมซึ่งวันนี้ก็เป็นเกมที่ทุกคนรอคอยที่จะพิสูจน์ตัวเองและทุกคนก็ทำได้ถือว่าเป็นความน่าภูมิใจของทางด้านชาวหนองบัวเลยครับและหลักๆครับผมมองว่าจากความมุ่งมั่นของนักเตะครับครึ่งแรกเราอาจจะตามหลังแต่ครึ่งหลังทุกคนมุ่งมั่นมากขึ้นที่จะประท้วงคืนและพอทำได้ครับก็ทำให้ทุกคนมีความมั่นใจมากขึ้นจนเราเก็บสามแต้มสำคัญได้แหละครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของหนองบัวพิเชษ เอฟ ซี ครับเตรียมบุกไปเยือนราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในศึกลิเวอร์พูลลีกวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับที่สนามมิตรผลสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ